สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อมา กับกาแฟอุ่นๆค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันเบิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ คำผู้เริ่มมีเวลาก็ มาค่ะนั่งจิบกาแฟนำกัน มื้อใหม่วันใหม่ก็คือมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเลยจ้ะ อากาศดีเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นบดแดดแดดก็ออกมันออกแด่บ่ออกแด่เนาะค่ะเนาะ ไปตามฤดูกาลเอ้ยว่า ตามบรรยากาศของแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าแดดออกก็เป็น จ้าไปอีกบรรยากาศหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าถ้าแดดบดก็ มื้อนี้เพิ่นอยากมีเมฆหลาย ถ้าแดดบดก็เป็นเป็นแบบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ <laughs> นั่งฟังเสียงอันพี่นกร้องเพลงให้ฟัง เบิ่งเพื่อนบ้านเอ้ย Tutaphafan ก็ทำความสะอาดสวนหลังเรือน เสียงดังอยู่ปุ๊บปุ๊บปังปังเนาะค่ะเนาะ มันอากาศดีก็บ่ติดอกค่ะมันบ่ได้หนาว อากาศดีถึงแม้มันแดดยังบ่ออกคนก็นั่งข้างนอกเยอะแล้วเด้อค่ะสดชื่น พ้อกันกับเอยก็แต่ละคลิปก็พามาอัน กินกาแฟเนาะค่ะเนาะคุยกัน แล้วแต่ว่าน่ะอันช่วงเดือนน่ะ หาเรื่องตะเหลือน ขึ้นมานำหัวสมองแวบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะก็คุยให้ฟังกันเล่าสู่กันฟังแม่นบ่ค่ะ ลางเทื่อก็ <coughs> นั่งไปนั่งมาก็นั่งจึ้งนะคะ <laughs> นั่งจึ้งจักน่ะเว้าตะเลย นั่งจึ้งไปจึ้งมาก็กาแฟหมดถ้วยแล้วก็ไปเพื่อไปมันเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์นี้ทำสวนเลยค่ะเอ้ยก็ทำสวนหลายมื้อแล้วค่ะทำสวนตัดกิ่งอันดอกไม้กวดเบอร์ไม้แห้งออกจากอันลานหินเนาะค่ะเนาะก็ต้องทำเองหมดนะคะบ่มีผู้ทำให้เว้นแต่ตัวเอ้ยตุ๊กตากับแฟนแฟนเอ้ยเพิ่นก็บ่ค่อยมายุ่งดอกค่ะเว้นแต่ถ้าว่ามันเห็นเอ้ยเอ็ดหลายนี่เพิ่นก็มาช่วยเก็บช่วยกวดช่วยแต่เสียงถ้าว่ามันมันหลายเนาะค่ะเนาะอันนี้มันยังบ่ฮอดอันนานเบอร์ไม้ร่วงก็แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ดอกไม้อยู่นำสวนนี่ค่ะมันร่วงเนาะค่ะเนาะมันถึงเวลาเพิ่นก็ไปว่างั้นเถอะไปดอกไม้ร่วงก็อยู่ใต้อันต้นไม้ก็เป็นดอกเป็นขยะแห้งเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเอ้ยก็เก็บเด้อค่ะเก็บได้ก็คุบักใหญ่นึงเอาไปทิ่มอยู่นำขยะอันใบใบสีเขียวก็อาทิตย์นึงก็กวดเที่ยนึงสองเทื่อค่ะแล้วแต่ความขยัน <laughs> ลางเทื่อก็ขี้คร้านก็บ่ได้เอ็ดค่ะขี้คร้านก็นั่งเบิ่งซื่อๆอยู่ค่ะแล้วลางมื้อเด้อค่ะเอ้ยก็ได้แต่ว่าส่วนมากเอ้ยสิเอ้ยสิทำอยู่แล้วค่ะเอ้ยเพราะว่าเอ้ยออกกำลังกายเป็นกายบำบัดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอ้ยก็ไปย่างมื้อละชั่วโมงคุมื้อคุมื้อค่ะเอ้ยไปแต่ว่าการทำสวนนี่มันก็ทำให้ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะผ่อนคลายทำให้จิตใจสบายเอ้ยว่าความคิดของเอ้ยตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อถ้าเอ้ยเว้าบ่ถูกก็ลางคนว่าอ๋ออีนายนี่จักเราเว้าเตอก็บ่ว่ากันค่ะอันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับเอ้ยตุ๊กตานี้ทำสวนแล้วสบายใจค่ะเห็นเบอร์ไม้สีเขียวต้นเฟิร์มก็ออกเบอร์สีอันพอหนาอันนั้นเนาะค่ะเนาะน่ะเริ่มเข้าจักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวมันก็ค่อยๆอันสลายม็อบไปว่างั้นเถอะปะก็ต้องได้ตัดทำความสะอาดอีกเด้อค่ะแต่ก่อนนั้นหลายหลายต้นเฟิร์มอันเธอเอ้ยดึงออกมันแพร่ไวเด้อค่ะต้นเฟิร์มนี่แป๊บเดียวถ้าบ่ระวังนี่ไปทั้งสวนเลยค่ะอันเธอเอ้ยเห็นอันทำสวนนี่ก็ไปอีกเป็นจุดๆนี้พันไปเนาะค่ะเนาะเพราะรากมันอยู่ใต้ดินก็ดึงออกค่ะเอาไว้ตรงที่ว่าจุดที่ว่ามันอยู่อันนั้นมันเป็นต้นเฟิร์มใหญ่ทางหลังเลยเขียดก็หลายเด้อค่ะเขียดน้อยๆนะคะอันตอนกลางตอนแลงเนาะค่ะเนาะเขียดมันสิออกมาเต้นอยู่อันนำป่าอันดอกไม้นี่ก็เพลินดีเด้อค่ะอันนี้ก็เว้าเรื่องสวนเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอัน <coughs> นำสวนสภาพภูมิอันแวดล้อมเนาะค่ะการสมดุลว่างั้นเถอะปะ นกกันหลายค่ะทางเฮือนนี่นกหลายหลาย นกแก้วนี่ก็มาเป็นฝูงเลยเด้อค่ะทางหลังเฮือนเอื้อยนี่บินมาเป็นพันสิมีเวลาของพันมาอยู่ ตอนสัก สิบโมงนี่สิบโมงครึ่งนี่สิมาเป็นเป็นกลุ่มเลยค่ะ หลายตัวเลย เจี๊ยวจ๊าวกันแล้วก็ บินไปต่อไปอันหาอันกอไม้ใหญ่ของหลังเฮือน ก็ตอนแลงๆก็ ประมาณสักทุ่มครึ่ง อันนั้นสิบินไปทางหน้าค่ะจักว่าอันกลุ่มเดียวกันหรือบ่ก็บ่รู้เนาะค่ะนะ เออ ก็สีเขียวๆก็งามตาแต่ว่าเพิ่นจับอยู่บ่เหิงค่ะส่วนมากเพิ่นสิมาง้อยอยู่แล้วก็พากันไป ลางเทื่อเพิ่นก็มาอยู่นำ อันต้นไม้นำเหนือสวนเอื้อยเนี่ยค่ะ แต่บ่ได้เข้ามาเป็นฝูงเข้ามาดำ คู่แล้วก็มาแล้วก็พากันไป ลางเทื่อก็ทางหลังเฮือนพู้นหลังเฮือน ก็ อันนี้มันเป็นอันวิถีชีวิตเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ นั่น ทีแรกนึกว่าน่ะบ่มีเรื่องเว้าเนาะค่ะเนาะนั่งไปนั่งมาก็ เรื่องรอบตัวว่างั้นเถอะปะเรื่องรอบตัวตื่นมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นธรรมชาติของอัน ส่วนบุคคลว่างั้นเถอะปะ ก็แต่ละคนลางคนมันก็ เฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากเอื้อยตุ๊กตาสิถ้าว่ามันอากาศดี สวนช่วงนี้มันนั่งได้อยู่ค่ะจักหน่อยอากาศหนาวๆก็ ถ้าเราออกมานั่งก็ต้องใส่เสื้อ เสื้ออันเสื้อแขนยาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ถ้าว่าแดดออกก็เป็นอากาศที่ว่าสดชื่นก็มีความสุขค่ะ ตามสไตล์ของเอื้อยเด้อจ้ะเด้ออ่ะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วเอื้อย Tutaphafanก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน ที่มานั่งงันแฮงนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะมากินกาแฟนำคุมื้อคุมื้อเนาะค่ะเนาะได้เห็นหน้ากันคุมื้อได้ยินเสียงก็ยังดีแม่นบ่ค่ะทักทายกันเป็นบางครั้งเพราะว่าแต่ละคนก็มีภารกิจเนาะค่ะเนาะ ก็คือมีแต่ความสุขกับมื้อวันสดชื่นสดใสนะจ๊ะเด้อ แล้วก็โชคดีอันทุกครัวเรือนเลยค่ะแล้วก็พ้อกัน คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ